ครับสวัสดีครับผมโอ๊คกวงฮวดมอเตอร์จากร้านกวงฮวดมอเตอร์อำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมินะครับ วันนี้นะครับทางร้านนะครับ มีสินค้านะครับตัวใหม่จะมารีวิวนะครับ ให้ท่านลูกค้านะครับได้ชมกันนะครับสินค้าตัวใหม่เป็นอะไรเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับผม นะครับซึ่งสินค้าตัวนี้นะครับ จะเป็นสินค้าเป็นเครื่องตัดหญ้านะครับแบรนด์ rover นะครับ รุ่น R-S 943 PRO นะครับเป็นสินค้าแบรนด์ดังจากประเทศออสเตรเลียนะครับ เดี๋ยวเราจะมาชมกันเลยนะครับว่าสเปคเครื่องหรือมีข้อดียังไงนะครับสำหรับแบรนด์ rover นะครับซึ่งแบรนด์ rover นะครับจะเป็นเครื่องตัดหญ้า2จังหวะนะครับใช้น้ำมัน 2T นะครับผสมกับน้ำมันเบนซินนะครับตัวนี้ขนาดเครื่องนะครับกระบอกสูบนะครับ มีขนาด 43 cc นะครับ แต่นะครับจะมีข้อพิเศษกว่าหลายๆยี่ห้อตรงไหนนะครับก็คือลูกสูบนะครับ เป็นชุบโครเมียมนะครับจะชุบโครเมียมเพื่อที่จะให้ ลูกสูบเนี่ยครับกับกระบอกลื่นกว่าปกตินะครับแล้วก็ ทำให้การทำงานดีขึ้นลื่นขึ้นเครื่องนิ่งขึ้นนะครับกำลังก็จะสูงขึ้นนะครับ ซึ่งกำลังเครื่องนะครับตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 1,600 วัตต์หรือประมาณตีเลขกลมๆก็ประมาณ2แรง2แรงนิดหน่อยนะครับ รอบเครื่องยนต์นะครับอยู่ที่ประมาณ 10,500 รอบนะครับรอบสูงสุดนะครับ ก็คือแต่จริงๆเราก็ใช้ไม่ถึงนั่นหรอกครับเวลาเราใช้จริงก็ไม่เท่าไหร่แล้วคาบูนะครับเป็นระบบคาบูแบบไดอะเฟรมนะครับเป็นแบรนด์ของวาโบนะครับซึ่งเป็นแบรนด์คุณภาพนะครับ อันดับต้นๆของโลกอยู่แล้วครับถ้าเป็นแบรนด์วาโบที่เกี่ยวกับการผลิตคาบูนะครับ ซึ่งก็ได้เลือกใช้แบรนด์นี้มานะครับ ส่วน ตัวฝาสตาร์ทนะครับตัวนี้จะดึงได้ง่ายนะครับเป็นระบบดึงเบานะครับ
Easy Start
ครับเป็นตัว Easy Start นะครับ ระบบ คันเร่งนะครับเดี๋ยวเรามาดูระบบคันเร่งนะครับว่าเป็นแบบไหนระบบคันเร่งนะครับสังเกตนะครับจะต่างกับหลายๆแบรนด์ที่ในท้องตลาดก็คือเป็นไกคันเร่งแบบ2ชั้นนะครับสามารถปรับ ระดับการเร่งเครื่องได้ก็คือในกรณีที่เราจับเร่งนะครับ ตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่เราอาจจะใช้ นิ้วกลางนิ้วนางนะครับในการจับ แล้วนิ้วชี้นะครับเราจับคันเร่งตัวเล็กด้านบนนะครับอันนี้เป็นรอบกลางหรืออยู่ที่การตั้งของเรานะครับเราสามารถตั้ง คันเร่งได้
เร่งสองชั้น
เป็นคันเร่ง2ชั้นปรับเร่งได้2ระดับนะครับแล้วเราก็เร่งถ้าเป็นนิ้วชี้นะครับเราเร่งเข้ามาจะเป็นรอบสูงนะครับ อันนี้จะอยู่กลางๆครับตัวนี้จะเป็น สวิตช์เปิดปิดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์เปิดปิดนะครับ เปิดเอาขึ้นปิดเอาลงนะครับส่วนตัวนี้นะครับจะเป็น สวิตช์ล็อกคันเร่งนะครับล็อกเพื่ออะไรในบางกรณีนะครับอากาศเย็นมากหรือเครื่องเราเนี่ยติดยากในบางกรณีนะครับ เราก็ เร่งเครื่องเข้ามาแล้วล็อกไว้นะครับเครื่องเราจะเร่งไว้ให้นิดนึงนะครับหลังจากเราสตาร์ทเครื่องติดแล้วให้เรากดปุ๊บเดี๋ยวไกคันเร่งเขาจะออกของเขาเองนะครับ ส่วนตัวก้านนะครับตัวก้านระบบการเกาะสายนะครับเกาะสายสะพายนะครับ จะเป็นแบบ หมุนได้นะครับจะขยับซ้ายขวาได้นิดนึงนะครับเพื่อให้เครื่องตัดหญ้าให้ตัวได้ง่ายนะครับ ก้านนะครับผลิตจากอลูมิเนียมนะครับความหนาประมาณ2มิลนะครับตัวแกน ความหนาของแกนด้านในนะครับอยู่ประมาณ8มิลนะครับส่วนตัวก้านเนี่ย2มิลเต็มนะครับหนา ตัวประกับใบนะครับประกับก้านนะครับก็หนาครับสังเกตดูนะครับว่าจะหนากว่าหลายๆแบรนด์ที่เราใช้ในท้องตลาดนะครับ แล้วก็นะครับส่วนในเรื่องของ ระบบถังน้ำมันนะครับจะมี ลูกยางรองถังน้ำมันนะครับเพื่อไม่เป็นการกันกระแทกไม่ให้ถังน้ำมันแตกนะครับ
พลาสติก ABS
ส่วนหัวเกียร์นะครับตัวพลาสติกนะครับผลิตจากพลาสติก ABS นะครับตัวนี้ก็คือจะให้ความเหนียว ส่วนกาดบางใบนะครับ ส่วนกาดบางใบด้านนี้นะครับ ผลิตจากพลาสติก ABS เหมือนกันนะครับก็คือเหนียวทน สามารถกันเศษหิน เศษ ที่จะปลิว ไปชนเราได้จริงนะครับไม่บางนะครับแล้วก็ไม่แตกง่ายนะครับสังเกตดูความยืดหยุ่นจะสูงมาก นะครับความยืดหยุ่นจะสูงมาก หัวเกียร์นะครับ นุ่ม ครับหัวเกียร์นุ่ม หัวเกียร์นุ่มก็คือ แข็งแรงทนทานแน่นอนนะครับ ตัวนี้อันนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ แล้วการออกแบบสังเกตนะครับว่า ชุด มือจับเนี่ยครับจะผลิตจากยางนะครับไม่ใช่พลาสติก นะครับก็ จะนุ่มในระดับหนึ่งนะครับ ไม่ลื่นเวลาเราใช้งานจริงนะครับ ส่วนสังเกตนะครับก้านสองฝั่งนะครับ ก้านจับตัวนี้จะไม่เท่ากันนะครับฝั่งขวามือจะสั้นกว่าฝั่งซ้ายมือนะครับเพื่อที่ให้ลูกค้าจับได้ถนัดและใช้กำลังในการตัดหญ้าน้อยลงเนื่องจากแขนเราไม่กางจนเกินไปนะครับตัวนี้ ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของภายนอกนะครับ ส่วนอุปกรณ์นะครับที่แถมมาอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมลืมอธิบายให้ฟังนะครับเกี่ยวกับระบบกรองอากาศนะครับเดี๋ยวผมจะลองแกะระบบกรองอากาศให้ดูนะครับ ซึ่งจะ ไม่เหมือนกับหลายๆยี่ห้อที่เรา ใช้กันในท้องตลาดนะครับ เดี๋ยวผมแกะให้ดู เลยนะครับ ตัวนี้เราได้ไปเทสมาแล้วไปทดสอบมาเรียบร้อยนะครับว่าเครื่องคุณภาพดีแน่นอนนะครับอะไรมีครบครับไม่ต้องห่วงเรื่องอะไรในกรณีลูกค้าใช้ไปหลายปีแล้วเครื่องเสื่อมสภาพเครื่องเสียเครื่องพังนะครับอะไรมีครบนะครับ เรามาดูกรองอากาศนะครับทีนี้ ระบบกรองอากาศนะครับแบบรถยนต์นะครับก็คือเป็นกรองกระดาษนะครับข้อดีคืออะไรกรองได้ละเอียดมากนะครับ กรองได้ละเอียดทำความสะอาดง่ายโดยการใช้ลมเป่าได้นะครับ ประมาณนี้นะครับระบบกรองอากาศ นะครับคาบูนะครับแบบที่บอกนะครับเป็นของวาโบนะครับ ตัวนี้แท้นะครับ คาบูแท้ของวาโบ ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะมาดูนะครับอุปกรณ์ที่มากับเครื่องนะครับว่าเขามีอะไรมาให้บ้างนะครับ ครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูอุปกรณ์นะครับที่แถมมากับตัวเครื่องนะครับก็คือจะมีใบตัดหญ้านะครับทั้งหมด3ใบนะครับ มีอุปกรณ์ในการซ่อมบำรุงนะครับชุดกุญแจนะครับแล้วก็มีคู่มือนะครับมีถุงใส่อุปกรณ์นะครับ มีกระป๋องผสมน้ำมันนะครับขนาด1ลิตรนะครับแล้วก็มีสายสะพายแบบคู่นะครับ จะเป็นสายแบบ2เส้นนะครับตัวนี้เดี๋ยวเราจะมาดูว่าใบมีแบบไหนกันบ้างนะครับใบนะครับใบแบบที่1นะครับ ตัวนี้นะครับเขาจะเป็นใบ3แฉกนะครับหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าใบ 3T นะครับใบ 3T นะครับ ขนาด ความหนานะครับ 1.6 มิลลิเมตรนะครับตัวนี้ แล้วก็ใบที่2นะครับจะเป็นใบแบบวงเดือนนะครับวงเดือนเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับก็คือ10 นิ้วนะครับมีจำนวนฟัน40 ฟันนะครับ ก็คือส่วนมากใบลักษณะนี้จะไปตัดพวกกิ่งไม้นะครับหรือตัดหญ้าในกรณีที่ไม่อยากให้หญ้ากระเด็นนะครับ ใบตัวที่1นะครับผมก็ลืมบอกไปว่าตัดหญ้าได้เร็วนะครับตัวนี้ตัดหญ้าคล้ายๆกันกับใบตรงแต่ว่าจะได้เร็วกว่าใบตรงนะครับขึ้นอยู่กับความเหมาะสมขึ้นอยู่กับความชอบของลูกค้านะครับ ส่วนใบที่3นะครับจะเป็นใบตรงหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือใบ 2T นะครับเขาจะเรียกใบ 2T ความกว้างนะครับ ความกว้างของใบนะครับ 3.5 นิ้ว ความยาวนะครับ12 นิ้วความหนานะครับอยู่2 มิลนะครับตัวนี้เป็นเหล็ก SK5 นะครับเป็นเหล็กสปริง ซึ่งจะแข็งมากนะครับเป็นของแบรนด์เขาเองนะครับแบรนด์ rover เองนะครับตัวนี้ทั้ง3ใบนะครับ คู่มือการใช้งานนะครับภายในคู่มือนะครับก็จะบอกถึงสเปคเครื่องไว้ทุกอย่างนะครับบอกสเปคเครื่องบอก ไว้หมดนะครับก็ถ้ายังไงลูกค้าตอนสั่งสินค้าไปก็สามารถเปิดดูได้นะครับหรือไม่เข้าใจเนี่ยสามารถโทรมาสอบถามทางร้านได้นะครับ แล้วก็ชุดกุญแจนะครับ ชุดกุญแจที่มีให้นะครับก็จะมีกุญแจหกเหลี่ยมนะครับตัวเล็กกับตัวใหญ่นะครับ2ตัว นะครับ มีกุญแจปักตายเบอร์8เบอร์10นะครับ แล้วก็มีบล็อกหัวเทียนนะครับบล็อกหัวเทียนแล้วก็เป็นบล็อกขันใบด้วยในตัวนะครับแล้วก็ไขควงแฉกนะครับจะเป็นแฉกด้วยเป็นไขควงแบนด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วน ตัวกระปุกผสมน้ำมันนะครับก็จะเป็นเอาไว้สำหรับบอกอัตราส่วนผสมน้ำมันนะครับที่เหมาะสมนะครับในการใช้กับเครื่องนะครับ ในกรณีนะครับที่เราใช้ 2T ทั่วไปตามท้องตลาดนะครับเราก็ ให้ดูอัตราส่วนอยู่ที่ประมาณ25ส่วนต่อ1ส่วนนะครับเราจะดูยังไงนะครับเราจะดูยังไงเพราะว่าลูกค้าหลายท่านนะครับซื้อไปนะครับแต่ใช้ไม่เป็น ก็ไปผสมตามใจตัวเองเหมือนเดิมทีนี้ในกรณีที่เราจะใช้นะครับสังเกตดูนะครับจะมีฝั่งที่เป็นกระปุกใหญ่กับฝั่งที่เป็นตัวเล็กนะครับช่องเล็ก น้ำมันเบนซินนะครับให้ใส่ฝั่งที่เป็นกระปุกใหญ่นะครับ ส่วนน้ำมัน 2T ให้ใส่ฝั่งที่เป็นกระปุกเล็กนะครับใส่ฝาด้านบนนะครับแต่เวลาใส่นะครับต้องดูตัวเลขดีๆนะครับอัตราส่วน25ต่อ1เพราะว่าเขาจะมีหลายขนาดให้เลือกนะครับ ขึ้นอยู่กับ คุณภาพของน้ำมันออโต้ลูปหรือน้ำมัน 2T ที่เราใช้นะครับ ถ้าเป็น 2T บางแบรนด์อาจจะใส่น้อยกว่านี้นะครับก็อัตราส่วนเดี๋ยวเรามาดูอัตราส่วนกันก่อนนะครับก็คือ25ต่อ1นะครับให้เราใส่เบนซินนะครับ ถึงเลข10นะครับ 2T เราก็ต้องถึงเลข10เหมือนกันนะครับ หรืออาจจะลองไปชมนะครับตามคลิปที่ผมได้ทำไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับที่เป็นบอกอัตราส่วนการผสมน้ำมันนะครับ ส่วนตัวสายสะพายนะครับสายสะพายจะเป็นแบบคู่นะครับข้อดีของสายคู่คืออะไรช่วยลดน้ำหนักนะครับทำให้เราไม่ปวดไหล่ข้างเดียวนะครับเดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูว่าเป็นลักษณะยังไงนะครับ เพราะว่าลูกค้าหลายท่านนะครับบ่นบอกว่าตัดหญ้าทีแล้วปวดไหล่นะครับเพราะว่าเวลาเราตัดหญ้าเนี่ยเราใช้เวลาระยะเวลาหลายชั่วโมงต่อวันนะครับ นี่เวลาเราใส่ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับอันนี้ผมไม่ได้ปรับนะครับก็อาจจะดู ยังไม่เข้าที่เข้าทางนะครับในกรณีเราปรับสายแล้วก็เก็บให้เรียบร้อยนะครับสังเกตดูนะครับ ไหล่สองข้างนะครับไม่ว่าจะซ้ายหรือขวานะครับจะรับน้ำหนัก ได้เท่ากันจะช่วยแบ่งเบาภาระของไหล่ข้างซ้ายนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับตัวนี้เป็นการ์ดบังเอวนะครับไม่ให้เครื่องตัดหญ้ากระแทกเอวนะครับไม่ให้เจ็บนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลอง ทดสอบเครื่องจะลองติดเครื่องให้ดูนะครับแล้วเดี๋ยวจะมาลองเร่งเครื่องให้ดูว่า ไกคันเร่งเขาทำงานแบบไหนนะครับ สังเกตอีกอย่างหนึ่งครับ ชุดไกคันเร่งนะครับที่เราต่อสายมาเนี่ยครับจะไม่เหมือนแบรนด์อื่นๆนะครับ ชุดไกคันเร่งเขาจะมีพลาสติกล็อกชุดคันเร่งไว้นะครับเพื่อไม่ให้สายหลุดนะครับซึ่งหลายๆแบรนด์นะครับไม่มีตัวล็อกนะครับแล้วมักจะหลุดในกรณีขันน็อตไม่แน่นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยนะครับ วิธีการติดเครื่องนะครับ ตัวสวิตช์นะครับเราจะเอาขึ้นนะครับ แล้วเราก็จะมาแยกน้ำมันตัวนี้ผมได้ผสมน้ำมันเข้าไปแล้วนะครับเราจะมากดน้ำมัน เป็นการดูดน้ำมันให้เข้าคาบูนะครับ แล้วตัวนี้เป็นโช้คนะครับตัวนี้เป็นโช้ค อันนี้ผมถนัดขวานะครับแต่เดี๋ยวผมจะ ดึงฝั่งซ้ายให้ดูเพราะว่าจะได้มองเห็นง่ายหน่อยนะครับ นี่ครับเครื่องติดง่ายครับตัวนี้ เป็นระบบลานสตาร์ททดนะครับเดี๋ยวเราจะลองดูกันแบบ ชัดๆหน่อยนะครับ ดูนะครับตัว เครื่องนะครับ น้ำหนักนะครับไม่หนักมาก อันนี้สังเกตดูนะครับผมจะเร่งตัวบนไอ้ตัวยาวก่อนนะครับตัวยาวเป็นคันเร่งรอบกลางนะครับขึ้นอยู่กับการปรับตั้งของเรานะครับ อันนี้ประมาณนี้นะครับทีนี้ถ้าผมเร่งตัวบน ดูนะครับ ถ้าผมเร่งเฉพาะตัวยาวนะครับรอบจะอยู่แค่รอบกลางนะครับ แต่ทีนี้ถ้าเราผมเร่งตัวบนเข้าไปด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับอันนี้น้ำมันเราใส่น้อยนะครับก็อาจจะมีวูบหน่อย ประมาณนี้นะครับ เครื่องรอบจัดรอบสูงนะครับ รอบก็อยู่ประมาณ 15,000 รอบนะครับ รอบสูงสุดของเครื่อง ก็ตัวนี้เราก็ไปตั้งได้นะครับ ตามความเหมาะสมของเรานะครับ โอเคครับ อันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สังเกตว่าหัวเกียร์นะครับ เสียงจะไม่ดังมากนะครับ เสียงจะไม่ดังมาก ซึ่งหลาย ๆ แบรนด์นะครับ เสียงหัวเกียร์จะหอนเสียงดังมากนะครับ ครับก็ประมาณนี้นะครับ ก็เผื่อนะครับ ลูกค้านะครับท่านไหน สนใจนะครับ เผื่อลูกค้าท่านไหนสนใจก็สามารถติดต่อสอบถาม หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมจากทางร้านได้นะครับ เนื่องด้วยบางครั้งนะครับ เราอาจจะยังอธิบายไม่ละเอียดพอนะครับ แต่ว่าถ้าลูกค้าสงสัย หรือไม่เข้าใจตรงไหนนะครับ ก็ลองสอบถามเราเข้ามาได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ
รา
อ๋อ
คาไว้ใต้คลิป
ส่วนเรื่องราคานะครับ เมื่อกี้ผมลืมบอกเรื่องราคา ก็ลองเข้าไปดูที่ใต้คลิปนะครับ ผมจะทำราคาไว้ที่ใต้คลิปนะครับสำหรับ
มีราคาโปรโมชั่น
ลูกค้า ออนไลน์นะครับ ช่วงนี้ก็จะมีโปรโมชั่นนะครับสำหรับช่วงแรกๆนะครับ ช่วงเดือนแรก หรืออาจจะไปถึงประมาณปลายปีนะครับ เราอาจจะมีโปรโมชั่นที่โอเคหน่อย หลังจากนั้นก็จะเป็นราคาปกตินะครับ ก็ถ้าเผื่อสนใจนะครับ ก็ลองสอบถามเข้ามาได้นะครับ ที่ร้านกวงฮวดมอเตอร์อำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมินะครับ ตึกสีเขียวนะครับสำหรับลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะครับที่ ผ่านมานะครับ
พาไปดูไอ้ตัว QR code ด้วย
สำหรับลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะครับ ที่ผ่านมานะครับ อาจจะหาร้านไม่เจอก็ลองโทรเข้ามาสอบถามผมก่อนนะครับ สังเกตง่าย ๆ ครับ ตึกเราจะเป็นสีเขียวนะครับ เดี๋ยวเราจะมา เราก็สามารถติดตามได้ทางช่อง YouTube Channel นะครับ เนี่ยครับช่อง YouTube Channel นะครับ หรือจะเป็น Facebook ร้านนะครับ เบอร์โทรติดต่อนะครับ ก็ 0897181267 0883663255 นะครับ
QR code
ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็น QR code ของร้านนะครับ
Facebook
จะมี Facebook กับมี Line แอดนะครับ
นี้เป็น Facebook
ตัวนี้จะเป็น Facebook นะครับ
นี้จะเป็น Line แอด
ตัวนี้ก็จะเป็น Line แอดนะครับ ก็ยังไงสามารถแอดเข้ามาสอบถามกันได้ หรือโทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ขึ้นอยู่กับความสะดวกของลูกค้านะครับ หรือจะแวะมาหาที่หน้าร้านได้นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับสำหรับท่านลูกค้าที่ไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับ ก็ยังไงก็วันนี้ก็มีเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ โอ้ สงสัยต้องซื้อบลูทูธแล้วเนี่ย หลุดบ่อยเหลือเกิน